คำเตือน รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด อายุไม่ถึง 18 ปีไม่มีผู้ใหญ่ดูด้วย ปิดเลยนะครับ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะอยู่กับผม 7K กันอีกแล้ววันนี้เราอยู่กับเว็บของ Luckywinauto กันเหมือนเดิมนะครับกับเกมใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่มันเพิ่งเด้งมานะฮะ MajesticTreasures มา เกมสายไหลนะทุน 3,000 ผมขอเล่นสัก อุ้ย เลือกเอง เล่น30นิดๆพอ32ดีกว่า นะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำให้เล่นหรือว่าทำตามนะครับอย่าคิดอะไรเกินกว่าคำว่าเกมนะทุกคนทุกท่านนะ มาดูว่ามันจะดีไหมเกมนี้นะฮะไม่เคยเล่นนะเอ้าสวยครับ เย็ดเข้ อาจจะเป็นผลพวงจากการที่เราเพิ่งเคยเล่นนะฮะ มันเป็นเกมใหม่หรือเปล่าผมไม่รู้อะแต่ผมเพิ่งเคยเล่นอะ ศิลปินเพิ่มตัวคูณอ๋อ ไหลเพิ่มตัวคูณไปเรื่อยๆนะฮะ สูงสุดจะเป็นคูณ10นะ ตัวทองเปลี่ยนเป็นตัววายด้วยเอาดิ แต่มันมาเร็วไปนะ มาเร็วแบบนี้ผมว่าน่าจะเกลือนะ ไม่น่าจะไหวนะครับ ยังไง เฮ้ย ได้วายว่ะ เฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ย คูณ10แล้วทุกคน โอ้โห ยัดเข้ 4,000 อ้อ 7,000 8,700 คูณ10โอ้โหคูณ13รอบติดอ่ะ เย็ดเข้ ไอ้ภาพมันเล่านะ ขอเต้นแบบ มาเร็วแล้วก็แตกดีด้วยว่ะ หรือมันเป็นเพราะเราเพิ่งเข้ามาเล่นวะ มันเป็นโปรสำหรับคนเพิ่งเข้ามาเล่นหรือเปล่า ยังเหลือรอบอีกนะฮะ เย็ดเข้ดอกนี้ช็อกเลยขึ้นหมื่นเลย กี่นาทีเอง ไอสัตว์2นาทีกว่าเองหมื่นแล้วนะฮะ 8,800 บาท คูณ13ดอกเมื่อกี้ เย็ดลู่ ก็ดีฮะก็ดีมาแบบนี้ก็ดีนะ มาเร็วแตกเร็วด้วยนะครับผม อีกรอบมั้ง ยังไงเพื่อน โอ้โห แต่นั่นแหละฮะ พอมันแตกเร็วที่เหลือก็หลังๆก็จะเกลือแล้วนะครับผม เดานะ ไม่ใช่เดาหรอก ก็หลายเกมแล้วอะพอแตกเสร็จก็เกลือเลยนะฮะ ผม limit ที่10,000แล้วกันนะครับ ผมเสียดายเหมือนกันนะ แม่งอยู่ดีแตกหมื่นเนี่ย ช็อกเหมือนกันนะฮะ แต่ผมอยากดูว่ามันจะมี feature อะไรอื่นข้างนอกนะ ไม่ใช่ใน free spin นะ หรือว่ามันมีแค่คูณข้างบนหรือเปล่าไม่รู้ แต่ส่วนใหญ่เกมหลายๆแบบนี้ไม่ค่อยมีอะไรข้างนอกนะครับ นอกจากวายนะ ที่ไว้เชื่อมนะ ส่วนใหญ่จะเข้าไปลุ้นใน free spin เอา เพราะว่าตัวคูณมันจะเพิ่มขึ้นนะครับผม ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ ทุกคนนะ แต่ขออยากได้ free spin อีกสักรอบหนึ่งอะเมื่อกี้คูณ13ดอกติดแม่งโอ้โหช็อกเลย โอเค น่าจะหมดครับ ไม่น่าจะเหลืออะไรแล้วคูณ5ยังไม่ได้อะไรเลย เอา 11,000 นะครับผมโอเคใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ